เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จอ่ะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าทรงผมดัดฟอยล์อ่ะโดยใช้ผ้าขนหนูทำยังไงเว้ยวิธีเช็ดเลยคือขยำไปเลยเว้ยทุกคนนี่แล้วเราก็จับอย่างนี้หน่อย มันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Storybomb นะครับนี่คือสภาพหลังตื่นนอนจริงๆกับช่วงโควิดที่รัฐบาลสั่งปิดร้านตัดผมนะฮะดูความยาวของเส้นผมถ้าเป็นคนอื่นน่ะเวลาผมยาวๆใช่ป่ะคอนเทนต์ที่เขาจะคิดได้เลยก็คือตัดผมด้วยตัวเองก็จะรวบผมไปตัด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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่เราไม่ได้อยากทำคอนเทนต์ตัดผมแต่ก่อนอ่ะเคยมีความคิดที่อยากจะทำแบบไอ้พวกผมดัดฟอยล์อ่ะผู้ชายเวลามันมีผมยาวระดับหนึ่งอ่ะมันจะชอบไปทำแบบผมดัดฟอยล์แล้วมันจะเป็นทรงแบบฝอยๆอ่ะตาม insert เนี้ยถ้าเราอยากทำผมทรงนั้นมั่งอ่ะมันจะเป็นยังไงแล้วผมแม่งกำลังแบบเนี่ยความยาวมันกำลังได้ที่ตอนเนี้ยคือถ้ามันสั้นแบบเกรียนๆอย่างเงี้ย ก็ทำไม่ได้มันต้องยาวอย่างเนี้ย ประมาณเนี้ยกำลังดีแต่พอตัดสินใจจะไปทำอ่ะแม่งก็เสือกร้านตัดผมปิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำไม่ได้จนมาค้นพบวิธีแบบบ้านๆง่ายๆเลยเว้ยคือโดยการใช้ผ้าขนหนูเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จอ่ะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าทรงผมดัดฟอยล์อ่ะโดยใช้ผ้าขนหนูทำยังไงเว้ย มาอันนี้คือหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จนะฮะแล้วเราปล่อยให้หัวแบบชุ่มๆอย่างนี้เลยนะโดยที่ไม่ต้องเช็ดนะผมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะและที่สำคัญตอนสระผมเนี่ยให้ใช้แชมพูที่ไม่ผสมสารอะไรที่มันจะทำให้ผมเรานุ่มแล้วก็ห้ามใช้ครีมนวดด้วยแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนี่คือขั้นตอนสำคัญก็คือการเช็ดวิธีเช็ดเนี่ย <laughs> อยู่บ้านนะเวลาเราเช็ดเนี่ยเราก็จะเช็ดแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย วิธีเช็ดเลยคือขยำไปเลยเว้ยทุกคน ขยำแบบไม่ต้องสนเลยอะ ว่าผมแม่งจะเป็นยังไงนี่แล้วเราก็จับอย่างนี้หน่อย มันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยมันยังไม่ใช่ทรงสุดท้ายที่เราอยากจะได้เราก็แค่ขยำอีก เอาให้แบบคิดว่ามันแห้งเลยนะทุกคนเอาให้แบบแห้งมากที่สุดอะ แต่ก็จัดทรงไปด้วย มันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> ดู มันจะเป็นให้ฟีลลิ่งเหมือนคนที่แบบไปดัดไฟฟ้ามาหรือเปล่าทุกคนแต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบชั่วคราวที่เราสามารถแบบแก้ได้ถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่ไปสระผมแล้วก็ทำใหม่แล้วก็สระผมแล้วก็ทำใหม่เนี่ยชิวๆระหว่างนี้ก็รอประมาณ 10-15 นาทีโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยเลยเว้ยคือปล่อยเงี้ย ปล่อยงี้เลยไม่ต้องไดไม่ต้องไปเป่าผมไม่ต้องสะบัดไม่ต้องไปแตะมันจนกว่าจะครบเวลาประมาณ15นาทีตามที่ผมเคยทดลองมาแล้วประมาณ 4-5 วันนะมันจะได้ทรงผมที่แบบคือเราเดาปลายทางมันไม่ถูกอะแต่คือมันฟูแน่ๆนึกออกว่ามันจะฟูเหมือนเราไปดัดอะแล้วก็หาอะไรทำไปผมก็มานั่งเล่นเฟซดูผมต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่าช่วงเนี้ยผมอะเล่นโซเชียลน้อยมากเว้ยเพราะว่า activity ที่ผมทำมันน้อยจริงๆคือดูซีรีส์บางทีก็เล่นเกมบางทีก็ตัดต่องานมันจะวนๆอยู่แค่นี้ไม่ได้มีชีวิตสวยหรูแบบ สาวๆที่ถ่ายรูปลง IG สวยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเนี่ยผมไม่ได้ออกไปไหนเลยเว้ยแบบคือกลัวมากกลัวโควิดมากแบบไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่าเวลาจะออกไปข้างนอกคือแม่งเหมือนคิดว่าทุกที่แม่งอันตรายหมดเลยไม่รู้ดิแม่งไม่มั่นใจเว้ยก็เลยอยู่แต่บ้านเนี่ยเราก็มาดูชีวิตคนอื่นนะฮะมาส่อง IG สาวๆว่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างทัชชี่อย่างเงี้ยทัชชี่ก็จะเป็นคนที่ทำคอนเทนต์อยู่บ้านบ่อยๆนะฮะเขาก็จะชินกับการทำคอนเทนต์อยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมี activity ให้ทำเยอะนะฮะดู ถ้าเราดู IG สาวๆ IG ผมจะสาวๆเยอะหน่อยนะมันก็จะมีแบบรูปสวยๆเยอะนะฮะแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเห็นป่ะแต่ละคนมันก็จะมีแบบคือแม้ว่าจะอยู่บ้านอะแต่ก็แต่งตัวให้ดูไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายอยู่บ้านอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยทุกคนจะมีรูปสวยๆทั้งนั้นเลยแต่แบบผมแม่งไม่มีกระจิตกระใจจะไปหาที่ถ่ายรูปอะไรสวยๆลงกับเขาบ้างเลยนะฮะคุณใบเตยอย่างเงี้ยถ่ายรูปสวยๆลงเหมือนลงโปรโมทรองเท้านะฮะดูก่อน อ๋อใช่ครับ <laughs> โปรโมทรองเท้านะฮะดู Facebook มั่ง แม่ลงอะไรฮะอันนี้คือรูปหลานผมเลยฮะหลานวัยประมาณ9 เดือนนะฮะ
ฮัลโหล test น้องสมาย1 2 3 4
หัดพูดหัดพูด
ได้ยินไหมคะ ป้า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 
ฝึกหัดพูดอยู่
ฮัลโหล test ฮัลโหล test
โอ้ขอแม่ขำแรงขอโทษขอโทษลูกแม่ขำแรงขอโทษ
ใจ ใจ ช่วยอธิบายหน้าแบบนั้นเนี่ย
กำลังหัดพูดนะ
ฮัลโหล test ง่วงหรือยังคะลูก
อันนี้เป็นเราเองอะ9 เดือนยังพูดไม่ได้แต่ก็พยายามแบบเลียนแบบการพูดนะอาชิบหายโมจิโกะลงของกินโมจิโกะเป็นช่องที่ทำคอนเทนต์ได้แบบคือไม่ต้องห่วงอะเรื่องโควิดอะคือพอเขาทำสายกินใช่ป่ะต่อให้ร้านค้าอะไรมันปิดอะเขาก็ไปหาของกินมากินได้เปิดกล่องสุ่มอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบนะแต่แบบสถานที่ของผมอุปกรณ์จำนวนคนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะกับการที่แบบมาทำเลี้ยงอาหารอะทุกคน get feel ป่ะระหว่างเนี้ยมันจะมีหยดของน้ำผมที่มันตกค้างมาแถวปลายคิ้วอะไรอ่ะ คือเราสามารถเอาผ้าอะไรอ่ะเช็ดได้นะฮะแต่คืออย่าไปยุ่งกับตรงนี้นะฮะปล่อยค้างไว้เลยถ้าเราไม่ไปยุ่งอะไรกับมันแล้วเสร็จตามแบบที่เราต้องการนะเว้ยแม่งจะอยู่กับเราแบบทั้งวันคือทั้งวันเลยโดยไม่ต้องใส่แว็กไม่ต้องฉีดสเปรย์อยู่ทั้งวันแล้วงบคือ0 บาทอ่ะ <laughs> งบแบบสำหรับคนขี้งกอ่ะช่วงโควิดทุกคนเป็นไงบ้างเรียนออนไลน์เป็นยังไงคือผมอยากจะทำคลิปนี่มากเลยเล่าประสบการณ์มหาลัยแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะอินกับช่วงเนี้ยที่คนอยากดูหรือเปล่าเพราะผมรู้สึกว่าคนที่เรียนออนไลน์ช่วงเนี้ยเขาคงไม่ได้สัมผัสกับบรรยากาศที่มันเป็นมหาลัยจริงๆอ่ะผมโคตรเสียดายแทนคนที่เรียนออนไลน์ช่วงนี้เลยอ่ะแม่งซวยแบบซวยชิบหายคือนอกจากจะเรียนไม่เข้าใจแล้วว่าส่วนใหญ่ผมจะเห็นคนเรียนไม่เข้าใจแล้วก็แบบการเจอเพื่อนการเจอบรรยากาศของวัยเรียนมหาลัยอ่ะ สังคมอ่ะมันหายไปอ่ะนึกออกว่าแล้วตอนสอบทำยังไงวะอยากรู้มากเลยใครที่เรียนออนไลน์อยู่รู้สึกไงมาพิมพ์กันบ้างนี้อยากรู้มากเลยเนี่ยบรรยากาศอย่างเงี้ยมันจะหายไปนึกออกปะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เด็กๆใครเคยเล่นกันอย่างนี้ป่ะชอบเอาฟิวเจอร์บอร์ดอะมาทำเป็นไอพัดอะที่ตลกชอบทำอะแล้วก็มาตีกันอะอย่างเงี้ยเฮ้ยสมัยเด็กๆผมเคยเล่นกันอย่างเงี้ยนะโคตรมันเลยเฮ้ยทุกคนลองดูดิสังเกตดิเห็นปลายๆป่ะ มันจะเหมือนผมที่ช็อตแล้วไปดูดิ เห็นไหมนี่คือไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้แค่ผ้าขนหนูผืนเดียวนะยังทำอย่างนี้ได้ทุกคนรอต้องรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงยังไม่ได้ที่ช่วงนี้ผมกำลังดูซีรีส์เรื่องนี้อยู่เว้ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระราชาคนหนึ่งที่แม่งแบบสติไม่ค่อยดีไม่อยากถือครองอำนาจแล้วอะแล้วแม่งสืบไปเจอคนที่แม่งหน้าเหมือนตัวเองแบบเป๊ะๆ 100% อะแม่งเลยจับให้มาสวมเป็นราชาตัวปลอมแทนอะเรื่องนี้สนุกมากทุกคนลองไปดูลูกเลี้ยงเมาฟันแขนพ่อเลี้ยงเกือบขาดนี่เขาจะวงแดงๆไว้นะว่าแบบมันน่าสนใจมากแต่สิ่งที่เราโฟกัสมันไม่ใช่วงแดงๆหน้าม้าอะไรวะเนี่ยไม่มีตำรวจทำหน้าม้าอย่างนี้จริงเหรอไหนอ่านคอมเมนต์นี่มันเป็นยังไงวะคิดว่าตำรวจใส่แว่น goggle คาดไปบนหัวไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนเฮ้ยแปลกจริงอะมีคนตัดตรงนี้ด้วยเหรอวะตั้งแต่โควิดไม่ได้เจอกันเลยชีวิตเป็นไงบ้างก็ อยากตัดผม สภาพเหมือนเราตอนนี้เป๊ะเลยแต่เราแบบเอาไอ้ผมฟูๆของเราเอาผมยุ่งของเรามาทำให้เป็นคอนเทนต์นะ มาก็ผ่านไปประมาณ15นาทีแล้วทรงผมมันก็ เริ่มแห้งแล้วแล้วมันก็จะเซตเป็นตัว วิธีการต่อไปเลยก็คือให้เราสะบัดผมอย่างนี้นะ นี่ <laughs> นี่เราได้แล้วเห็นป่ะทรงผมเหมือนคนดัดฟอยล์ดิเดี๋ยวถ้าคนไม่เชื่อนะผมจะลองหา <laughs> เดี๋ยวผมจะลองหารูปให้ดูว่าผมดัดฟอยล์มันเป็นยังไงนี่เห็นไหม เหมือนกันเป๊ะดู เห็นปะเหมือนเป๊ะนี่ดูคุณหมอ เหมือนเป๊ะถามว่าคนดูคลิปนี้ได้ประโยชน์อะไรคือคลิปเนี้ยมันจะมีสาระสำหรับผู้ชายที่มีผมประมาณเนี่ยคือผมไม่เส้นบางจนเกินไปแล้วก็เส้นหนาอยู่ประมาณผมเนี่ยแล้วก็ความยาวประมาณเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือถ้าสั้นไปก็ทำไม่ได้กินเกรียนอะทำไม่ได้เลยหรือถ้ายาวเฟื้อยมาเลยก็ทำไม่ได้เว้ยมันจะต้องประมาณเนี่ยนึกออกปะผู้ชายอย่างเราอะมันไม่ได้เข้าร้านทำผมบ่อยๆแต่บางทีมันก็จะมีอีกใจหนึ่งที่แบบอยากลองทรงนี้ว่ะแต่แบบก็ไม่มั่นใจว่า ทำแล้วหน้าเราจะรอดหรือเปล่าวะ
อยากดัดผมไงอยากแฟชั่นไง
แม่ดัดให้
ก็ลองวิธีนี้ดูก่อน <laughs> ด้วยผ้าขนหนูเนี่ยดูดิว่าเรารอดเปล่าอย่างเงี้ยคือเราอยากจะให้มันเป็นทรงแบบไหนอะตอนนี้เราสามารถเอามือสางได้เลยนะเนี่ยสางได้เลยมันก็จะฟูๆอย่างเงี้ยยิ่งทิ้งไว้นานสมมุติว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ทิ้ง15 นาทีตามที่ผมบอกอาจจะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วเรามาดูผลอีกทีนึงมันจะฟูแบบ โอ้โหโคตรฟูเนี่ยหรือผมมันอยากโศกไม่รู้แต่ว่าเนี่ยมันจะฟูแค่เฉพาะตรงเนี้ยแล้วมันก็จะเหมือนแบบดาราเกาหลี อันนี้ก็เป็นวิธีแบบเล่นสนุกง่ายๆกับผมเรานะช่วงอยู่บ้านช่วงที่ร้านตัดผมแม่งไม่เปิดฝากไว้แล้วกันนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลองมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าอยู่บ้าน <laughs> หาอะไรทำง่ายๆสนุกๆกันบ้างนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายนี่เป็นไง เหมือนนะดาราเกาหลีเนี่ย